มันเลยนะ ไม่ต้องกลัวมันพัง อันนี้เป็นตู้คอลัมน์นะลูกค้า ก็จะมีโฟม
มันมีโฟมอีกชั้นหนึ่งข้างในเนี่ย
เป็นโฟมให้ตัวนี้เป็นตู้คอลัมน์ เนี่ยเป็นโฟมลูกค้าเนี่ย โยนไปเลยให้มันพังไปเลยมันไม่พังมันเด้ง อีก2 วันลูกค้าจะได้รับของถ้าลูกค้าโทรไปแล้วไม่รับสายโทรไปแล้วไม่รับสายก็ประมาณ3 ครั้งไม่รับสายอีกก็ทางโรงงานก็จะ ยังไม่ส่งนะยังไม่ส่งจะเก็บของไว้ก่อนสินค้าทุกตัวก็ ทางโรงงานก็จะรับประกันนะ ยกเว้นเรื่องดอกอย่างเดียวนะยกเว้นเรื่องดอกอย่างเดียวสินค้าทุกตัวโรงงานจะรับประกันอย่างน้อย1 ปีนะ เพราะว่าบางตัวตัวใหม่ก็โรงงานก็จะรับประกัน2 ปี3 ปี4 ปีบางตัว5 ปียังมีเลยฮะเพราะว่าตัวที่ออกใหม่ๆนะทีมงานม้าด่วนจะมี4 คันเป็นรถกระบะที่มีหลังคาอลูมิเนียมนะ บางทีลูกค้าบางเจ้าอยู่ละแวกใกล้ๆปริมณฑลต้องการของด่วนก็ม้าด่วนก็จะไปส่งให้ไปเก็บเงินปลายทางไปต่อให้เสร็จเรียบร้อยแต่ว่า ไกลๆเนี่ยก็ทางบริษัทขนส่ง